ในวันที่หลายชีวิตต้องประสบปัญหา ยังมีเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เร่ร่อน กำพร้า และโดนทำร้ายกว่า 90,000 คนรอความช่วยเหลือ วันนี้ใครจะเชื่อว่าไอเทมชิ้นเล็กๆ มีส่วนช่วยให้เด็กด้อยโอกาสมีที่อยู่อาศัยและที่พึ่งพิงได้ นึกไม่ถึงเลยว่า 4 ปีที่ผ่านมาเงินจากไอเทมพวกนี้แหละ ที่ไปช่วยเหลือชีวิตใครต่อใคร และพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นได้จริงๆ ผ่านองค์กรการกุศลหลายรูปแบบ
เรามีมูลนิธิขึ้นเนี่ย มีเพื่ออะไรก็มีเพื่อช่วยเหลือเด็ก นั้นเด็กที่เข้ามาทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนไทยไม่ไทยเราต้องดูแลหมด แล้วเขาควรจะได้รับสิทธิเยี่ยงเด็กปกติทั่วไป
น่าภูมิใจนะคะ นอกจากได้ไอเทมแล้วยังช่วยให้เด็กด้อยโอกาสมีบ้านอยู่ด้วย